สตาร์โรนาขึ้นมา เสียงครวญมันคำราม ถนนยาวไกล ไม่มีใครหยุดยั้ง ล้อหมุนไปตามฝัน ลมพัดมุกระชา ขี่ฮาเลอร์ไปกับAAS Harley Davidson ฝันนี้ไม่มีขอบเขต ให้เป็นสุดขอบฟ้า ขี่ฮาเลอร์ไปกับ AAS Harley Davidson พิสูจน์รักคือพลัง ชีวิตนี้เราเลือกเอง สองเราพาฉันไป ทั้งมืดและคุณเขา เส้นทางไปสิ้นสุด แต่เมื่อหัวใจมารอ แสงแดดส่องข้างไกล เสียงคุ้มยึดกันไป ชีวิตไม่มีกันภัย เพราะเราขี่ไปปัจจัย แสงบางนี้มีขอบเขต ให้มันสุดขอบฟ้า
วันนี้เรามาจัดกิจกรรมกีฬาสีกันนะครับที่ชะอำซึ่งเป็นปีแรกนะครับสนุกมากเลยนะครับมันมี3 chapter นะครับเป็นฮอกเมโทรวิภาและก็พัทยา ซึ่งวันนี้เนี่ยเรามีการขี่ขบวนซึ่งยาวมากเกือบ3 กิโล100 กว่าลำนะครับแล้วก็เรามีการจัดงานนะครับมีการเล่นกีฬากันซึ่งสนุกมากเลยนะครับเป็นการสร้างสรรค์นะครับความสามัคคีขององค์กรนะครับและให้พวกเราเนี่ยมา รู้จักกันมากขึ้นนะครับเป็นการส่งเสริมความสามัคคีแล้วก็ทำให้สุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็ให้ครอบครัวเนี่ยมีส่วนร่วมกับงานนี้ด้วยซึ่งวันนี้เนี่ยทุกคนมีความสุขมากเป็นงานกลางคืนด้วยแล้วก็มีการรางวัลนะครับเป็นการจับฉลากของทาง dealer เอามาให้ซึ่งทุกคนเนี่ยมีความสุขนะครับผมเองก็มีความสุขมากเพราะวันนี้เนี่ยเป็นกระบวนที่ยาวมากซึ่งไม่รู้ว่างานแบบนี้เนี่ย จะหาที่ไหนได้ไหมแต่ AAS เราเนี่ยทำได้นะครับแล้วผมคิดว่าเนี่ยถ้าภาพตรงนี้ออกไปจากข้างนอกเนี่ยไปถึงสื่อมวลชนเนี่ยของฮอกไทยแลนด์เนี่ยผมคิดว่า เราน่าจะเป็นอะไรที่สร้างสรรค์นะครับแล้วก็ให้เกิดพลังที่คนอยากมาขี่กับพวกเรามากขึ้นนะครับก็ขอบคุณมากครับเยี่ยมมากครับสวัสดีครับ
ไม่ว่าคุณจะอยู่เหนือใต้ออกตก เราคือเพื่อนร่วมทางที่ไม่หยุดนอกกอบเสียงทอง
ฉันเคยเกือบพลาดสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต ขอบคุณที่รักกัน วันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่ ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่